ทางคณะหมอพื้นบ้านของจังหวัดชลบุรี ตอนนี้เตรียมแนวทางนะคะในการต่อยอดและพัฒนางานด้านสมุนไพรค่ะ หลังจากที่ไปเยี่ยมชมสวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่จังหวัดระยองค่ะ นายกองตรีธงชัยสุคนธาภิรมย์ณพัทลุงที่ปรึกษาโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมด้วยนายกำธรเวหนปลัดจังหวัดระยองนำคณะทำงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชสำนักพระราชวังและคณะหมอพื้นบ้านจังหวัดชลบุรี เข้าศึกษาดูงานค่ะที่สวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจังหวัดระยองในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสนองพระราชดำริโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองค่ะ โดยทางคณะศึกษาดูงานนะคะก็ได้ไปรับฟังบรรยายสรุปการดำเนินงานของทางสวนสมุนไพรพร้อมกับเข้าชมพิพิธภัณฑ์สมุนไพรซึ่งจะมีด้วยกันอยู่สามห้องนะคะก็คือห้องแรกเป็นห้องหมอยาห้องสมุนไพรตามธาตุและห้องเรียนรู้สมุนไพรไทยค่ะ จากนั้นก็ไปเยี่ยมชมบรรยากาศตลาดนัดสวนสมุนไพรสุขภาพดีวิถีชุมชนที่จัดขึ้นมานะคะเพื่อเป็นการสร้างโอกาสทางการตลาดให้กับสินค้าแปรรูปจากสมุนไพรชุมชนในจังหวัดระยองแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่โดยจะจัดขึ้นในทุกวันเสาร์ต้นเดือนนะคะแล้วก็ไปเยี่ยมชมโครงการยาขอหมอวานหน่วยแพทย์แผนไทยจิตอาสารักษาเป็นสาธารณกุศลโดยสถาบันการแพทย์แผนไทยเนตรดาวค่ะ สำหรับสวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเกิดขึ้นจากเจตนารมณ์ของทางบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะที่จะสืบสานวิทยาการด้านสมุนไพรไทยและได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานนามว่าสวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยจะเปิดบริการให้ความรู้ต่างๆนะคะในทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ